กรณีของคุณพิชิตชื่นบาน
ค่ะ
ที่ได้ตัดสินใจลาออกในวันนี้เนี่ย คือเป้าจริงๆของ 40 สวและคนที่บอกให้ 40 สว เขาลงมือนั้น
อืม
เป้าไม่ได้อยู่ที่คุณพิชิต
อืม
คุณพิชิตเนี่ยเป็นเพียงแค่ทางผ่าน เขาต้องการจะไปประหาร เศรษฐาทวีสิน
ทวีสิน ค่ะ
และส่งสัญญาณไปยังทักษิณชินวัตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความเป็นจริงเขาต้องการจะลงมือเพื่อเป็นการสื่อสัญลักษณ์ ในวันที่ 22 พฤษภา ครบรอบ 10 ปีพอดี
อืม ค่ะ
อืม
แต่เนื่องจากว่าติดวันวิสาขะ
ค่ะ
เลยเป็นวันที่ 23 นะ
เออ
ถ้าวันที่ 22 ปีนี้ ไม่ตรงกับวิสาขะเนี่ยเขาจะเอาวันที่
โดนแน่
22 พฤษภา
อืม
เออ
เพื่อจะต้องการสื่อให้เห็นว่าไผเป็นไผใครเป็นใคร
อืม
เออ
ตกลงกันไว้ว่าอย่างไร
ค่ะ
นะครับก็เลยขยับไปอีกหนึ่งวัน
อืม
เว้นวันพระใหญ่
ใช่ใช่
นะครับ แต่เกมมันถูกออกแบบนะ
ใช่ใช่
มันไม่ธรรมดาพล็อตเป๊ะเลย
อืม
นะครับและก็ส่งสัญญาณต่อไปอีกสัปดาห์
ค่ะ
ในวันพุธที่ 29 พฤษภา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คุณพิชิตก็ได้แสดงรับผิดชอบส่วนคุณพิชิตไปแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่า อย่างไรกระแส เสียงต่างๆเนี่ยมันเดินทางไปยาก
อืม
แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเศรษฐาเลยนะ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับ ความผิดของกรณีของคุณเศรษฐานี่เหนือกว่าคุณพิชิต
ค่ะ
ใช่ใช่
ยังไงคะ
เพราะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยได้รับการโปรดเกล้าเป็นนายกก่อน
ค่ะ
อืม
นะครับคณะรัฐมนตรีเนี่ยมาทีหลัง
อืม
และนี่ครับมีการตั้งคำถามตั้งแต่เดือนกันยายนปี 66 นะครับในระหว่างการจัดตั้ง
อืม
รัฐบาลเศรษฐาแรกเนี่ย
ค่ะ
และก็มีคำตอบ ในคำถามที่ระบุ นะครับอย่างไม่ครบถ้วน วันนี้เลขากฤษฎีกานี่เขายันโครมให้ว่า
อืม
เขาก็ตอบเท่าที่ถามมา
อืม
ใช่
แต่ว่าตอนปลายก็ไปชี้
อืม
ว่าเรื่องนี้จะจบลงที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ปัญหาวันนี้ไม่ใช่เรื่องคุณพิชิต
อืม
คุณพิชิตจะอยู่หรือจะลาออก ไม่มีผลต่อกรณีของคุณเศรษฐาเพราะ
ใช่
การกระทำนั้นได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วครบบริบูรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกำหนดการของคุณเศรษฐาที่จะ เดินทางกลับประเทศไทยวันที่ 24 เนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็ลุ้นว่าจะตีตั๋วเอง หรือว่า
อ๋อ
จะใช้ เครื่องบินที่จองในนามของรัฐบาล
อืม
อืม
เพราะหลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่คุณเศรษฐาจะต้องรับผิดชอบเพราะได้ถูกหยิบยก มากล่าวอ้างคือการถามกฤษฎีกา
ค่ะ
นะครับโดยที่ไม่ครบถ้วน
อืม
นะครับโดยไม่สุจริต
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าสุจริตนั้นจะต้องตั้งคำถามให้ครบถ้วน
อืม
อืม
นี่ต้องการคำตอบที่ต้องการจะถาม
อืม
นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ครบบริบูรณ์ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย จะปฏิเสธว่าไม่รู้กฎหมายครบถ้วนไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับโชคชะตาของ เศรษฐาทวีสินกับวันที่ 23 นี้
ค่ะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม
หลายคนอาจจะคิดว่าการลาออกของคุณพิชิตชื่นบานเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้สถานการณ์คลี่คลาย ไปเจรจากันมาแล้วหรือไม่
อืม
ที่ต้องมีการนะครับแลกกัน
อืม
ทีนี้เนี่ยครับการลงมือผมพูดอีกครั้งก็ได้ว่าเขาระบุตัวคน
อืม
ส่วนคนที่ออกมาโวยวายไม่เห็นด้วยเพราะเขาไม่ได้ชวน
อืม
อ๋อ
เขาเอาเฉพาะในวงจำกัด
ใช่
เพราะไม่ต้องการให้ข่าวมันรั่วข่าวมันแตก
อืม
สายฟ้าแลบก็พรึบพรึบก็วันที่22 พฤษภา22 สิงหาก็แบบนี้ 11 โมงก็สั่งการ
อืม
ฝีมือแบบนี้นึกไม่ออกว่าเป็นใคร ไอ้ลีลาดาบแบบนี้เนี่ย เห็นไหม
เออใช่
ไอ้ลีลาดาบเขาเก็บความลับแล้วก็ standby รอไว้ 11 โมง
อืม
11 โมงเป้งก็ปุ๊บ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 เศรษฐาเศรษฐาเศรษฐา152 สวพริบตาเดียว
ค่ะ
คนที่นั่งร่วมยึดอำนาจน้องชายก็ อำนวยการสร้างกันหมด
อืม
เห็นไหม วิธีการอย่างเดียวกันนะ
อืม
ไม่มีใครระแคะระคายเลยว่าสว40 คนจะเข้าชื่อ
ค่ะ
คืนเดียวไง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จิ้มเขารู้ว่าจิ้มใครเนี่ย
อืม
นะครับเอาของอยู่ในมือและไม่เป็นข่าว
อืม
นะครับแล้วก็เปิดตัวเอาไว้พูดหนึ่งคน
อืม
เห็นไหมว่าการวางแผนเรื่องนี้เหมือนกับที่มาของรัฐบาลชุดนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าไปบอกนะครับเรื่องวงจรอุบาทเรื่องคนจะนะครับที่จะล้มรัฐบาล
อืม
ก็ได้อำนาจมาอย่างไรก่อนความจริงผมเห็นใจคุณพิชิตเขานะแต่ว่า
ค่ะ
คุณพิชิตมันคือทางผ่านของเรื่องนี้เนื่องจากว่า
เป้าหมายคือคุณเศรษฐาค่ะ
คือเศรษฐาความจริงเขาจริงๆเขาจะประหารเป็นลำดับสองนะ
ส่งไปที่คุณทักษิณ
อืมอืม
แต่เนื่องจากว่าพอมาคิดสารตะแล้วเนี่ย
อืม
นะครับ ก็ต้องจัดการซะก่อน
ค่ะ
และเนี่ยนะครับการจัดการความจริงก็หลากหลายเรื่องนะ
อืม
เรื่องที่อยู่ในปปชในลงมือไว้ได้หลายเรื่อง แต่นะครับเข้าใจว่าปปชก็อยู่ในสถานะ ที่ความน่าเชื่อถือเนี่ย เริ่มมีปัญหาตั้งแต่กรณีคดีที่พัทยา
ค่ะ
ใช่
นะครับศาลทุจริตภาค2ที่วินิจฉัย
อืม
อืม
นะครับเป็นเจตนาที่ไม่ชอบ
ค่ะ
นะครับในการให้ไอขาดอายุความนะ และรวมกระทั่งกรณีของศาลปกครอง
อืม
ที่สั่งปรับ 10,000 บาทที่ไม่ยอมเปิดเผยผลสอบเรื่องนาฬิกา
วันนี้
ค่ะ
พี่แป๊ะอดีตผบ.ตรก็ออกมา ฉะอีกเนี่ย
จากครับทางปปช.
ขบวนการอ่า
เพราะฉะนั้นก็ เมื่อตรงนั้นเนี่ยนะครับเป็นเป้าหมายแล้ว
อืม
ความจริงเรื่องตั้งผู้กำกับก็ได้
อืม
ใช้รถหลวงก็ได้
อืม
อืม
นะครับมีตัวอย่างเต็มหมด หรือแม้กระทั่งการแต่งตั้งผบ.ตร.ก็ได้
อืม
อืม
นะครับและคดี 3 EP ที่ของชูวิทย์ก็ได้
อืมเยอะ
แต่ว่า เรื่องเหล่านั้นถ้าไปลงมือที่ปปช.นั้น
อืม
ความชอบธรรมมันไม่เพียงพอ
ใช่
อืม
เพราะว่ากรณีเนี่ยนะครับกรณีที่40 สวส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญนั้นมันสารตะ
ใช่
หมายความว่ามันเพียบพร้อม
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องนะครับเรื่องเอกสารจากกฤษฎีกาเนี่ย
อืม
มันยิ่งกว่ากรรมชี้เจตนาเลย นะครับมันไปมัดตัวนายกรัฐมนตรี
เออ
ที่ดิ้นไม่ออก
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่า คุณเศรษฐาเองเนี่ยนะครับก็อยู่ในชะตากรรมที่ยากลำบาก
ค่ะ อืม
ที่เป็นผ่านมาก็ถือว่าเป็นเกินเวลาแล้ว
ค่ะ
เออใช่ใช่
ถ้าเป็นคนทั่วไปก็บอกเป็นได้เกินดวงแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าความเป็นจริงมันจะเป็นนายกได้อย่างไร ถ้าไม่ปั่นดิวจนกระทั่งสร้างศัตรูสมมุติให้น่ากลัวเกินจริง อย่างพรรคก้าวไกล
ค่ะ
เขาสร้างให้เกิดความน่ากลัวเกินจริง เพราะเนี่ยนะครับไอ้ก้าวไกลน่ากลัวตายก็ยังน้อยกว่า อดีตนายกทักษิณ นี่อยู่อำนาจรัฐมาตั้งแต่นู่นนะครับ เทียบตั้งแต่พลังธรรมมานู่นมาความยุคความหวังใหม่
อืมอืม
และจนกระทั่งมาไทยรักไทยปี 44 นะครับถึงปี 48 49 นะครับและช่วงปี 50 ปี 54 ยาวนานต่อเนื่องนะครับไม่ว่าในนามของตัวเองในนามของบุคคลอื่น
ค่ะ
อืม
ซึ่งไปลึกในทุกกลไกของหน่วยงานรัฐ ก้าวไกลมันมีเพียงแค่พูดแต่ไม่เคยเข้าไปบริหาร
ใช่ใช่ใช่
ความน่ากลัวนี่เทียบกันไม่ได้เลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอสร้างปีศาจขึ้นมาใหม่เนี่ยแล้วก็ปั่น
อืม
นะครับแล้วก็ดูสมคบกันดูเสมือนว่าจะราบรื่น และนี่นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันนำพาสู่ความเสียหายของบ้านเมือง
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างชัดเจน การกลับประเทศไทยอย่างเท่ๆเนี่ย มันได้ทำลายกระบวนการยุติธรรม
อืม
อย่างมากที่สุด คำพิพากษาไม่มีความหมาย
อืม
ต่อมาพระบรมราชโองการ
อืม
ก็ทำให้ไม่มีความหมาย และระบบเศรษฐกิจที่กำลังจะกู้มาทำดิจิตอล
ค่ะ
นะครับเห็นไหมว่าเศรษฐกิจมันจะพังพินาศย่อยยับกันมาอย่างไรในทางสังคมเนี่ยนะครับ entertainment complex บ่อนคาสิโนเนี่ยและในทางนี้นะครับความมั่นคงของชาติเรื่องแลนด์บริดจ์ที่ซ่อนเรื่องพื้นที่เอาไว้เนี่ย
ค่ะ
มีอีกหลากหลายเรื่องราวที่สร้างความเสียหาย ทีนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องการไปตกลงกันเพียงแค่ว่า นะครับถึงเวลาคืนโดยประชาชนก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม
ประเทศชาติเนี่ยที่มันเสียหายเนี่ยมันต้องมีคนรับผิดชอบกันทั้งทุกฝ่ายนะ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยนะครับกรณีของการลงมือของ40 สวเนี่ย
ค่ะ
นะครับคือไม่ต้องสงสัยเรื่องอำนาจอะไร นะครับกินกับปากอยากอยู่กับท้องกันทั้งนั้นอ่ะ
อำนาจที่อยู่ด้วยกันเนี้ยเหรอคะ
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
อยู่ด้วยกันไม่ใช่อำนาจเก่า
ก็ คนที่เอาสว152เสียงมาโหวตให้
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นเนี่ยนะครับให้152ยังให้ได้เลย
อืม
ไอ้นี่มันแค่40จิ๊บจิ๊บ
อืม
<laughs> เห็นไหม คนเดียว
แต่ว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาเตรียมเป็นร้อยนะเขาเตรียมเป็นร้อยแต่เขาก็เตรียมรองรับไว้นะว่าคนจะปฏิบัติการจริงเหลือเท่าไหร่จะมีคนถูกซื้อเท่าไหร่เขาเตรียมการแบบละเอียดยิบ
ค่ะ ค่ะ อืม อ
เออื
ม
เพราะว่านี่นะครับ
ค่ะ
ในการปฏิบัติการอันนี้มันอยู่ในช่วงปลาย
อืม
เพราะว่าถ้าวันที่29เนี่ย สถานการณ์เป็นอีกอย่างก็จะเป็นปัญหานะ
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นการส่งสัญญาณแรง
ค่ะ
เพื่อเตือนให้คิดว่าจะยังไง
อืม
เอาหนึ่งนะครับ เรื่องดีลกันนั้นแทบมองหน้ากันไม่ติดแล้วไม่รู้จะเจรจากันยังไงเพราะมันเบี้ยวกันนี่
ค่ะ
สองก็คือว่าจะอยู่หรือจะไป มันจะถึงขนาดนั้นใจแข็งพอไหม
อืม
ใจแข็งพอหรือเปล่าถ้าเศรษฐาถูกสั่งวันที่23นะ
ค่ะ
อืม
วันที่29ใจแข็งไหม ถ้า สั่งฟ้อง
อืม
การประกันตัว
อืม
แล้วถ้าเกิดมีปัญหากลับเข้าคุก และสถานะการพักโทษจะว่ายังไงเนี่ยทีนี้
ใช่ใช่
อืม
เห็นไหมหลากหลายเรื่องราวเต็มกันไปหมด
ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องการวัดใจอะไรกันมากมายนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็มีการพลิกเกมคือเกมเรื่อง40 สวเป็นเกมที่ <coughs> เพิ่งคิด
อืม
นะครับไม่ได้วางกันไว้ก่อนความจริงเนี่ยเขาจะใช้29อย่างเดียว นะครับเพียงแต่ว่ามัน25ก็โคราชวันที่6มิถุนาก็ปทุมธานี
อืม ค่ะ
กำหนดการล่วงหน้า
อืม
ดูเสมือนหนึ่งว่าทุกอย่างนี่ก็วันที่29ก็ยังกำหนดล่วงหลังวันที่29พฤษภาก็ยังกำหนดอีกเห็นไหม
ค่ะ
เรียบร้อยบ้านเมืองเห็นไหม
อืมไม่มีอะไรน่ากังวล
ถ้าไฟไม่เขียวจริงเนี่ยใครจะกล้านี่จินตนาการของคนทั่วไป
อืม ค่ะ
นะครับมันไฟเขียวมันใหญ่ ทีนี้ไอ้พวกนี้นะครับไอ้40 สวเพื่อจะบอกไอ้นี่เขียวกว่าเขียวอื้อเลย
กรณี 40 สว นี่เป็นใบเสร็จยืนยันสิ่งที่คุณจตุพรพูดไหมคะว่ามันมีการเบี้ยวดิวกันเกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคุณพิชิตลาออกเพื่อพยายามสกัดไม่ให้ถึงนายกเนี่ยมันคือเกมแก้ที่กำลังจะเอาคืนกับอีกฝ่ายละ
คุณพิชิตเนี่ย
อ่า
คือเขาทำหน้าที่ได้เท่านี้เท่านั้นเขาก็รู้
ใช่ใช่ใช่
นะครับว่าการลาออกของเขาเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์นี้มันดีขึ้นเลย
แต่ว่าอย่างน้อยถ้าอะไรเกิดขึ้นนี่
ค่ะ
พิชิตก็จะพูดได้ว่ามาโทษเขาไม่ได้แล้วนะเพราะเขาทำแล้ว
อ่า แสดงความรับผิด
ทำแล้วทำให้
เออ
ชอบแล้วลา
แล้วทำให้
ใช่
ออกแล้ว
แล้ว
เออ
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็เพียงแค่ว่าต้องคิดให้ได้สิ เวลาเข้าชื่อทุกกรณีมันเคยมีความลับที่ไหนอะ
อืม
อืม
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นความลับนะการเข้าชื่อเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้ทำไมเป็นความลับอ่ะ
อืม
อืม
ก็เห็นอยู่แล้วว่าใครลงมือทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อรู้ว่าใครลงมือเนี่ย ปัญหาว่าคุณจะสู้หรือคุณจะมอบตัว
อืม
เออตอนนี้เหลือจุดนี้
เดิมพันว่ายังไงเหลือเท่านี้
ตอนนี้เหลือจุดนี้
ถ้าสู้เหมือนแถลงการเรื่องการต้านรัฐประหาร
อืม
นะครับ คือหมายความว่า รู้สึกช้ามากนะ
อ่า
เออ
คือถ้าคุณต่อต้านการรัฐประหารเนี่ย วันที่22สิงหาคุณรับอำนาจจากคณะรัฐประหารเดิมไม่ได้เลย
ค่ะ
เห็นไหม
จะจำหน้าได้แล้วประชาชนจำหน้าไว้แล้วว่าคนนี้ไม่เอา <laughs> คนที่เคยยึดอำนาจมาแน่นอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันไม่เหลืออะไรไง
ค่ะ อืม
คือตัวเองก็ทำลายตัวเองไปด้วยความเชื่อมั่นศรัทธามันก็หมดเห็นไหม เพราะว่าถ้าสถานการณ์มันเลยเถิดไปเนี่ย นะครับก็คือการรัฐประหารจริงๆนั่นเนี่ยนะครับเวียนมาครบ10 ปีก็โดนอีกเนี่ย
ค่ะ
อืม
แล้วมา จากสาเหตุเดิมเลย
ค่ะ
ใช่
นะครับถึง3 ครั้งติดต่อกันเนี่ย
อืม
ความเสียหายของบ้านเมืองเนี่ยนะครับ มันไม่มีใครรับผิดชอบอะไร
อืม
และที่สำคัญที่สุดนั้นก็ในระหว่างทางเนี่ยระหว่างคณะรัฐประหารชุดเดิมเนี่ย นะครับมาร่วมมือกับคนที่ตัวเอง รัฐประหารเนี่ยตัวเองยึดอำนาจ ในการจัดตั้งรัฐบาลรอบนี้ นะครับตอนวันรัฐประหารยังเถียงแถกกันได้ นะครับ <laughs> คือหมายถึงว่ายังแถกกัน
เออใช่ใช่
นะแต่ว่าวันที่22สิงหาคมปี66เนี่ย
ค่ะ
มันแถกไม่ได้
อืม
อืม
คือคนเราถ้ามันไม่มีสายสัมพันธ์ความเป็นมากันมาเนี่ย
อืม
มันจะมาลงเอยลงรอยได้ถึงขนาดนั้นนะ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ เพราะอำนาจเนี่ยมันไม่เข้าใครเอาใครไหม
ใช่ใช่
พอมันได้แล้วมันก็ไม่อยากจะเสีย
ค่ะ
และเพราะว่าถ้าสถานะมัน ต้องเข้าใจว่าบรรดาสสในพรรคเพื่อไทยก็ไม่รู้อยู่ใน
อืม
สถานะไหน
อืม
นะครับเพราะว่าไอ้ที่วางแผนไว้เดิมนะ ในการจะจัดตั้งรัฐบาลนะมันถูกดิวใหญ่ดิวลังกาวีมาล้มระเนระนาดอยู่แต่สายสัมพันธ์พวกนั้นก็ถูกวางไว้เหมือนเดิม
อืม ใช่
นี่ไม่นับพวกที่จะไปรอช้อน ถ้าก้าวไกลถูกยุบอีก
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นดัชนีทางการเมืองแม้ว่าจะโครงสร้างเนี่ยนะครับพรรคร่วมเดิม เนี่ยนะแต่ว่าการถ้ากรณีไม่รัฐประหารนะแต่ว่าโฉมหน้าของจำนวนสสมันย้าย
ค่ะ อ่า
ใช่ใช่ใช่
ยิ่งกว่าสโมสรฟุตบอลของ ประเทศอังกฤษหรือว่าประเทศไทย
อ่า
เห็นแล้วเพราะนักการเมืองมันก็ขยับในใครขยับใครแล้วเขาไม่เกี่ยว
ค่ะ
อืม
และทุกคนต่างก็เห็นแล้วปลายทางครั้งหน้าเนี่ย นะครับว่าจะหาเสียงยากลำบากอยู่แล้ว
อืม
อืม
นะครับนี่คิดแบบนักการเมือง
ค่ะ
นะครับกับสถานการณ์ข้างหน้า แต่ว่านี่นะครับ คิดไปอีกสถานการณ์หนึ่งซึ่งไม่มีใครต้องการที่จะ ไปสุ่มเสี่ยง คือขณะนี้เนี่ยนะครับหลายคนอาจจะประเมินว่าเอาคนยังไม่เต็มท้องถนนเลยจะยึดอำนาจยังไง
อืม
การยึดอำนาจบางครั้งไม่มีสักคนนะ
ใช่ใช่
และก็จำนวนมากด้วย
ค่ะ
นะครับการยึดอำนาจกลางคนเนี่ยนะครับ จะมีครั้งที่แล้วเท่านั้น
อืม
นะครับครั้งก่อนนู้นเพียงแค่นัดหมาย
ใช่
ทำท่าว่ามาจะนะครับในอดีตก็เช่นเดียว
อืม ค่ะ
ตอนปี 23 กุมภาพันธ์ปี 34พวกสนท.จัดนิทรรศการมหกรรมโกงบ้านกินเมืองนะครับมินิ เห็นไหมก็มีอันเป็นไป
อืมอืม
19 กันยาก็บอกว่าวันที่ 20 กันยาปี 49 จะมีการชุมนุม
ใช่
เดี๋ยวจะเลือดนองท้องช้าง
ค่ะ
เห็นไหมแต่ว่ายังไม่มีการชุมนุม
ค่ะ
มีปี 57ที่มีคนอยู่บนท้องถนน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครไปสรุปว่า จะต้องมีคนเต็มแล้วและจะมีการยึดอำนาจคุณเข้าใจผิดหมด
อืม
เพราะเนี่ยนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ นะครับมันจะเกิดจากทฤษฎีสมคบคิดกันมาตั้งแต่ต้น
อืม
นะครับแล้วก็ครองประเทศมา10 ปีแล้วเนี่ยนะครับเอารอบนี้ นะครับถ้าพวกนี้มันมีปัญหาหักติวก็อยู่ในพวกนี้
อืม
นะครับการปฏิบัติการอะไรก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ เพียงแต่ว่านี่นะครับ การดิวรอบนี้มันไปสร้างความเสียหายรอบวง
เออ
นะครับและมันหลายๆอย่าง มันเกินดิวมันล้ำเส้นกันไปมาก
อืม
อืม
และก็ทำลายนะครับในแต่ละกระบวนการอย่างพินาศย่อยยับมากที่สุด
อืม
ถ้าเราดูในคำร้องเนี่ย และก็ นะครับดูการขอ เรื่องการสั่งยุติในการปฏิบัติหน้าที่เอกสารอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ที่เขาเลือกประเด็นนี้เพราะว่ามันดิ้นไม่ออก
อืม
นะครับและ นะครับและผู้ลงมือมีความชอบธรรม
อืม
ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับที่น้ำตื้นทั้งหลายมันดูง่ายแต่ว่าองค์กรมันมีปัญหา
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าวันที่ 23 เนี่ย
ค่ะ
ถ้าวันนั้นสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่นี่รัฐบาลรวนเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
นะครับพรรคร่วมหรือแม้กระทั่งในโครงสร้างแม้ว่าพี่อ้วนจะมารักษาการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
คงจะไม่รักษาการในเวลาที่พอๆกับข้าว10 ปีหรอก
ใช่ใช่
อ่า
เศรษฐาก็ต้องตัดสินใจนะ
แต่ว่า ต้องตัดสินใจ
ว่าจะลาออกเลยไหมหรือจะใจแข็งอยู่จนลุ้นรอคำพิพากษาซึ่งสถานการณ์คนละเรื่องนะเออ
ระหว่างทางเรื่องอื่นๆจะมาแล้วทีนี้เขาเรียกว่าภูมิต้านทานทางการเมืองเนี่ยมันบกพร่องแล้ว
ใช่ใช่ อืม
อืม
เดี๋ยวเรื่องรถหลวงก็จะมาตั้งภูมิกับก็จะมาตั้งผบ.ตร.ก็จะมาเรื่องฟอกเงินเรื่องที่ดินที่ชูวิทย์เคยพูดกันมาเนี่ยนะครับ
อืม ใช่
เช่าเหมาลำลูกสาวนั่งเครื่องไปด้วย
เปิด โอ้เยอะแยะไปหมด
เออใช่ใช่
ค่ะ
นะครับปัญหามันจะมาเนี่ยนะครับจนกระทั่งรับไม่ไหว
อื
แต่ว่านี่นะครับถ้ารีบตัดสินใจ
ค่ะ
มีคนประเมินนะ เนี่ยถ้าวันที่23เนี่ยประเมินกันแล้วเนี่ย ประเมินกันแล้วว่า ยังไงไม่รอดยุบสภาเลย
อืม
อืม
ถามว่ากล้าหรือเปล่า
อืม
เห็นไหมไอ้นั่นมีทางเดียวนะ
ค่ะ
มีอาวุธเหลืออยู่ชิ้นเดียว
ค่ะ
คือยุบสภาเพราะ พอ23ถ้าสั่งไปแล้วพี่อ้วนภูมิธรรม นั่งรักษาการ นะครับเขาก็ คำสั่ง 100% อยู่แล้ว
ค่ะ
วันนี้เศรษฐาทวีสินเนี่ยผมว่าคือความจริงเขาก็น่าเห็นใจนะ
แต่เลือกเขาเลือกเอง ต้องเขาเลือกเอง
ก็คือหมายความว่าตั้งแต่เนี่ยถือกระเป๋าเนี่ยเข้ามาแบบดูหนังบ้านทรายทองเข้ามายังไงอย่างนั้น ไม่มีพวกเลย แล้วจนกระทั่งมาเป็นรัฐบาลที่ ถ้าให้เขามีอำนาจเบ็ดเสร็จจริงเขาอาจจะทำอะไรได้ดีกว่านี้นะ
อืม
แต่ว่าทุกคนต่างก็แลเห็นแล้วว่า นะครับเขาเป็นนายกนะครับตามกฎหมายแต่ตามความเป็นจริงนั้น
ค่ะ
ผมเชื่อว่าคนไทยก็ไม่ได้เชื่อว่าเขาเป็นนายกที่มีอำนาจเต็มจริง
อืม
แม้กระทั่งการตั้งครม.เนี่ย
ใช่
นะครับความรับผิดชอบอยู่กับเขาอะแต่ว่าทุกคนมันมาจากเขาหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมัน มาครั้งนี้ผมว่ามันก็ครบเวลาแล้วล่ะ
ค่ะ
อย่างน้อยก็ไปปิดฉากที่ต่างประเทศ
<laughs> อย่างน้อยได้เอาผ้าขาวม้าไปที่เวทีโลกนะคะ
ก็
ไป
ครั้งที่แล้วก็พันคอครั้งนี้ก็ทำเป็นเสื้อ
<laughs> ค่ะ
ก็ขากลับมาก็ทำเป็นกางเกงก็ได้
วันที่ 23 ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีโอกาสที่จะไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคาดไว้ไหมคะคุณจตุพรอย่างเช่นอาจจะมี Miracle of Law หรือว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นชนิดที่คนการเมืองเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะเป็นแบบนี้อย่างกรณีลุงตู่ก็ไม่ใช่ก็ไม่ได้อยู่8 ปีเลย
ก็ข่าว ก็ ไม่กรณีพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ค่ะ
สั่งยุติปฏิบัติในหน้าที่ก่อนนะ
ค่ะ
แต่ของพลเอกประยุทธ์แกเหนียวไง
อ่า
แกหัวหน้าคณะยึดอำนาจเดิมอะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในกรณีที่ประธานของสภานั้นๆยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องคุณสมบัติ
ค่ะ
มีกรณีไหนบ้างที่เขาไม่รับศาลรัฐธรรมนูญลองยกตัวอย่างที่ไม่รับ
อืม อืม
ส่วนการสั่งอะไรก็ว่ากันนะ
นี่อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ว่าหลักเนี่ยเมื่อเข้าชื่อไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับผมว่าจะ 100% ก็ได้นะในเรื่องที่จะรับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับที่จำหน่ายออกมันเรื่องเกี่ยวข้องกับบุคคลเดียว
อืม
นะครับไม่ว่าจะกรณีตั้งแต่ยุคอภิสิทธิ์นุ่น
ค่ะ
นะครับพอยุบสภาก็ไม่วินิจฉัย
อืม
คุณนิพนธ์บุญญาพนีนะครับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยลาออกก็ไม่วินิจฉัยสสก้าวไกลระยอง เห็นไหมลาออกไปแล้วก็ศาลก็ไม่วินิจฉัยเป็นหน้าที่ของหน่วยงานอื่นไป
อืม ค่ะ
แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยมันมาพ่วง
อ่า
นะครับคุณพิชิตจบแล้วศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้วินิจฉัย
ค่ะ อ่า
เรื่องคุณสมบัติของคุณพิชิตแล้ว
เหลือคนแต่งตั้ง
เหลือคุณเศรษฐา
อ่า
เพราะฉะนั้นทางออกเนี่ยนะครับ ที่ไม่ต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ย
ค่ะ
คือความเป็นจริงนั้นไม่ต้องให้คุณพิชิตลาออกคุณเศรษฐาลาออกคุณพิชิตก็จบโดยปริยาย
ใช่
อืม
ใช่ไหมทีนี้พอคุณเศรษฐายังอยู่ไง
ค่ะ
นะครับเรื่องมันจึงจบลงไม่ได้
อืม
ส่วนนี้นะครับ ก็มีการวิเคราะห์คอการเมืองอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
น่าจะ ดิวอะไรกันแล้วนะมั้ง
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าโดยข้อกฎหมายมันไปยาก
ใช่
นะครับเพราะว่า
อืม
เรื่องราวมันถือว่ากระทำความผิดสำเร็จแล้วและผู้ลงมือนั้นต้องดูว่าเขาเป็นใคร
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าที่มาของดาบเนี่ย เราจะได้ไม่สงสัย
ค่ะ
นะครับว่าการลงดาบครั้งนี้เนี่ยเขาต้องการผลอย่างไร
ใช่
ก็ความจริงเนี่ยแต่ว่าในทางการเมืองก็ได้ยินอยู่นะ
อืม
อืมอืม
ค่ะ
มีการพยายามที่จะเจรจานู่นนี่นั่นอย่างไรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ก็มีหลากหลาย
ค่ะ
แต่สถานการณ์มันมาถึงจุดที่เกิดสงครามสั่งสอนกันบ้างแล้ว
เออ
นะ
อืม
ใช่
ครับเพราะว่าการนะครับการเบี้ยวกันหลายครั้งเนี่ยจนกระทั่งสถานการณ์มันเกิดความเสียหายเนี่ย
อืม
การลงมือนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องอื่นเขาอาจจะรับมือได้นะ
อืม
อืม
ถ้าใช้บรรดาสวจี๊ดจ๊าดเนี่ย
อืม
เรื่องมันก็รั่ว
ค่ะ
อันนี้เขาทำสำเร็จแล้วก็ปุ๊บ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 
ใช่ใช่
อืมอืม
ยื่นโครม
อืม
ไม่ใช่ว่ามาร่วมกันคิดร่วมกันทำไม่ใช่
อืม
นะครับหน้าที่ลงชื่อก็ลงชื่อกันไป
อืม
คือเกมมันถูกออกแบบอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการลงมือย่อม หวังผลเป้าหมายชัดเจน
อืม
ผมยังเชื่อว่ารอดยาก
อืม
อืม
นะครับก็อยากจะดูเหมือนกันว่ารอดยังไง
อืม
มีไฟเขียวก็หาไฟเขียวมาสิ
<chuckles>